สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะกลับมาพบกับกิฟนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ค่ะช่องของเราแบ่งออกเป็น3 part เนาะความสัมพันธ์คนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็ตามมาด้วยคนมีคู่นั่นเองนะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคนโสดกันก่อนนะความสัมพันธ์ของพวกคุณ9ใบนี้นะคะมาเลยจ้ะ คุณรู้สึกนะคะคนโสดจ๋าชาวธาตุน้ำ คุณเหนื่อยมากเลย <laughs> ไม่รู้เหนื่อยอะไรไพ่แบบว่าคุณเหนื่อยมากเลยมีในเรื่องของหันหลังให้กับความรักนะคุณรู้สึกเสียใจมากๆนะคะกับสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ความเสียใจเหล่านั้นนะคะเป็นตัวที่ตอกคุณไว้กับความผิดหวังจมอยู่กับคราบน้ำตาไม่สามารถ move on ได้โทษตัวเองโทษตัวเองโทษตัวเอง น้ำทั้งหลายแหล่ก็เป็นคนที่เปราะบางอยู่แล้วนะคะยิ่งโทษตัวเองเข้าไปใหญ่เลยนะโอ้โหเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้อยากที่จะสนใจแล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยแต่ไม่ค่ะมันมีคนเข้ามาคนคนนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของคู่แท้ในเรื่องของคู่ชีวิต ในเรื่องของคนที่จะเข้ามาดูแลหัวใจของคุณคนคนนี้เป็นชาวต่างชาติแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้สนใจชาวต่างชาตินะคะจะอยู่ในเวของเพื่อนต่างจังหวัดชาวต่างจังหวัดต่างถิ่นทั้งหลายที่ไม่ได้มีพื้นฐานเนาะทำเลชีวิตเดียวกับคุณนั่นเองเนาะ ความสัมพันธ์ที่กิ๊บเห็นนะคุณบ้างานแบบสุดพลังมากในเดือนพฤษภาคมคุณแทบจะไม่ได้มีเวลาให้กับความรักไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่มีเวลาอะไรใดๆทั้งสิ้นให้กับชีวิต ที่น่าเศร้าของตัวเองเลยทำไมไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันดีไปมากกว่านั่งเศร้าจมกองน้ำตาอันนี้ดิฉันไม่ทราบนะชาวธาตุน้ำอย่าร้องไห้อย่าร้องห่มอย่าเสียใจอะไรที่ผ่านมาแล้วนะคะถือว่าเป็นบทเรียนบางคนต้องได้เวลาพฤษภานี้อาจจะเป็นเวลาของคุณนะคะอีกเดือนนึงที่คุณเสียไปกับ อะไรก็ไม่รู้ แต่กิ๊บว่าคงไม่ว่าเพราะว่าความเสียใจเนาะมันเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นกับทุกๆคนให้คุณได้เรียนรู้จากความผิดหวังแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนโสดกิ๊บจะขยายให้อีกนิดนึงว่าเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยที่ดูทรงว่าจะเป็นรักแท้ของคุณเนี่ยเขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นมาจากคนที่มาจากแดนไกลนะคะ ไพ่ขึ้นว่าโหระมัดระวังจริงๆด้วยพักไปก่อนเลยไหม คุณจะมีดวงในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้มีนกรกฎพิจิกจ๋า โหเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณ drop มากในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่ไม่ขึ้นเรื่องคู่เลยขึ้นมาก็อยากจะเป็นคู่ที่แบบเหมือนเขาเข้ามา support คุณอะแต่อยากให้คุณเป็นรองอะเป็นโลกใบที่สองอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกแบบ อย่าไปเป็นเลยนะที่รัก อยู่เฉยๆนะ อยู่สวยๆหล่อๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีคนหยิบยื่นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนโลกใบที่2มาให้คุณ และทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณแบบขยะแขยงในเรื่องของความสัมพันธ์ไปเลย ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กิ๊บบอกเลยว่ามันมีแนวโน้มที่จะได้เลิกแน่นอน คือเข้ามาปุ๊บแล้วก็ไปไวเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้น ปล่อยไปก็ได้ เสียใจไปก็ได้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามังกรพฤษภกันในเดือนพฤษภาคมนะก็บริหารเสน่ห์ตัวเองกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ออกกำลังกายแต่งหน้า ทาครีมไม่ต้องออกแดดเยอะ ทำกลิ่นตัวกลิ่นกายให้มันสะอาดสดชื่นนะคะ เตรียมพร้อมรับกับงานที่มันกำลังจะเข้ามาแบบหนักหน่วงด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้กิ๊บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอในความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจนค่ะ มาค่ะสำหรับนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะของชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเองเนาะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่พลังงาน9ใบนี้เป็นของคุณเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะมีแนวโน้มที่จะชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ถูกขยับขยาย ถูกก้าวกระโดดไปอีกหนึ่งขั้นนะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แนวโน้มเนาะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย ต้องระมัดระวังครึ่งพฤษภาหลังละมั้งเนี่ย ถ้าดูจากไพ่นะ แนวโน้มมันเหมือนมันผิดหูผิดตานะคะ มันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันแทรกซ้อน มันแทรกซึมเข้ามา หรือไม่มีในเรื่องของความรู้สึกของคนในใจของใครสักคนหนึ่งที่ผุดเข้ามาที่โผล่เข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์เป็นแผล คุณอาจจะมีในเรื่องของการลืมคนเก่าไม่ได้ คนเก่ากลับมา หรือการทำอะไรที่รู้สึกถึงความไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำ เดือนนี้เป็นเดือนที่ทั้งสุขและก็ทั้งเศร้า เดี๋ยวเราต้องไปขยายนะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ แต่บอกได้เลยว่าคิดว่าคุณปล่อยวางกับความสัมพันธ์นี้ไปได้ในระดับหนึ่งแล้วค่อนข้างมั่นใจเนาะในคู่ของคุณนะ คุณเลยรู้สึกไม่ค่อยมายนะคะ ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร เพราะคุณก็ได้ตั้งรับและตั้งใจที่จะรักคนคนนี้เป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับคู่บ้าง รู้สึกมั่นคง รู้สึกใส่ใจนะคะ แต่ช่วงนี้คุณก็สังเกตเนาะพฤติกรรมนะ คู่ของคุณไว้อย่างเหนียวแน่นเลย คุณรู้สึกว่าคู่ของคุณอาจจะมีในเรื่องของการบริหารเสน่ห์นะ แล้วก็มีในเรื่องของมีคนเข้ามาหา มีคนเข้ามาติดหรือเปล่า ช่วงนี้คุณไม่ค่อยปล่อยเลยนะ ขี้หึงมากนะคะ ชาวธาตุน้ำช่วงนี้ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำ ดูแลคู่ของคุณได้อย่างแบบ จังหนับมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาอยากได้อะไรในเดือนนี้กิ๊บบอกเลยว่าคุณแบบสรรหา คุณสรรสร้าง คุณพยายามนะคะ ที่จะแบบดูแลเขาแบบเต็มสตรีมมาก ขอเงินได้เงิน ขอทองได้ทองนะคะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกการ take action กิ๊บรู้สึกว่าคุณ เริ่มมั่นใจแล้วก็เริ่มแน่นอนมากๆกับคนคนนี้เลย รู้สึกว่าเดือนนี้ไปไวนะ หมายถึงความรู้สึกของคุณอะ คุณใส่ความรู้สึกใส่ความรักเข้าไปแบบเต็มที่มากๆกับคนคนนี้ แล้วเรามาดูความรู้สึกของเขากันบ้างค่ะ มาดูนะชาวธาตุน้ำความรู้สึกของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะคู่ของคุณเขาเป็นยังไงบ้าง กิฟรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกอินกับคุณมากๆนะคะแต่ว่าการแสดงออกของเขาเนาะชาวธาตุน้ำเขาไม่ค่อยเก่ง กิฟว่าเขาอะเป็นคนที่ เริ่มที่อยากที่จะเปิดใจให้กับคุณแบบจริงจังแล้วนะคุณมาถูกทางแล้วนะคะพยายามอีกนิดนึงค่ะการ take action ก็ดีค่ะขอดูไปก่อนคนคนนี้เป็นคนที่ดูอยากที่จะทดสอบตัวคุณเช่นเดียวกันนะคะ กิฟว่าคุณต้องประคับประคองความมั่นคงของคุณแบบนี้ไว้เพราะว่ามีเกณฑ์ที่เขานะคะที่จะมีแนวโน้มนะ จับจ้องคุณอยู่ คอยสังเกตคุณอยู่นะคะคอยแอบดูคุณอยู่ว่าคุณจะจริงจังกับเขามากน้อยแค่ไหนเพราะเปอร์เซ็นต์ของเขาก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน คือเหมือนชาวธาตุน้ำมีแนวโน้มที่จะสมหวังกับคนคนนี้แต่ต้องใช้ ระยะเวลามากๆแล้วก็ต้องระมัดระวังมากๆเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บรายละเอียดจริงๆใส่ใจก็ใส่ใจสุดเก็บรายละเอียดก็เก็บรายละเอียดแบบสุดมากแบบจังหนักไปเลย ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียลและความสัมพันธ์ที่คุณก็จริงจังและเอาจริงเอาจังด้วยกันทั้งคู่ยังไงกิ๊บคิดว่าเดือนนี้น่าจะมีในเรื่องของการขยับความสัมพันธ์ให้มันแลดูแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วก็ให้มันแลดูแบบ เขาจะพูดยังไงดีให้มันแลดูแบบ จริงจังมากขึ้นทั้งคู่เลยค่ะใส่จริงจังด้วยกันทั้งคู่เลยโอเคป่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อนะคะในความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันค่ะ มาค่ะความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะไพ่พลังงาน9ใบนี้เป็นของคุณเนาะไพ่ขึ้น9ขอโทษค่ะไพ่ขึ้น10ไม้เท้าเลย10ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างดันทุรังค่อนข้างแบบมันสุดจะแบกสุดจะรับสุดจะทนอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ต่างฝ่ายต่างเห็นปะขึ้นแต่เหรียญ คุณได้ดีลอยู่กับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือเปล่าคะ รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนว่า มันนิ่งไปหมดเลยอะมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกนิ่งมันรู้สึกเหมือนขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไม่ได้พูดตรงๆไม่ได้ ไปไหนมาไหนทำอะไรเรารู้สึกเหมือนแบบ มันกลายเป็นเราที่ค่อนข้าง เหนื่อยใจ กับพฤติกรรมเหนื่อยใจกับ คำพูด บางคู่บางท่านอยู่กินด้วยกันนะเนี่ย แต่จะมีปัญหาเรื่องการอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกันทัศนคติชีวิตนะคะหลายๆอย่างเดือนนี้ได้ดึงอะไรโอ้โหออกมาเยอะมากๆต้องระมัดระวังดีๆนะพอรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันผูกพันจริงมันแน่นแฟ้นจริงแต่ มันต้องมีแต่เสมอนะในทุกๆความสัมพันธ์แต่อันเนี้ยมันเป็นความอึดอัดใจที่อยู่ดีก็ผุดขึ้นมาแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะ เหมือนอยู่ดีๆมันจะไม่ดีขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะชาวธาตุน้ำ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ 10เหรียญครอบครัวคุณรู้สึกไว้ใจคนคนนี้ไม่ค่อยได้นะ กิฟว่าคุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจคนคนนี้ไม่ค่อยได้แต่คุณทำอะไรไม่ได้นอกจากทำทุกๆอย่างให้เป็นเหมือนเดิม คุณเริ่มสังเกตพฤติกรรมเขาบางอย่างนะคะรู้สึกว่าเห็นว่ามันมีบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากลแต่ว่าคุณเก็บไว้ในใจนะชาวธาตุน้ำยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณระเบิดหรือว่าคุณพูดกับเขาออกมาตรงๆความสัมพันธ์กิ๊บบอกเลย มันอยู่กันแบบครอบครัวฉันสามีภรรยาไปแล้วอะเหมือนเจอกันบ่อยเห็นกันบ่อยแต่บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มีปัญหาจริงๆการ take action อะไรใดๆหลายๆอย่างคนที่ไม่เคยเจอจะได้เจอในเดือนนี้ชาวธาตุน้ำ มีโอกาสปะชาดะกับใครสักคนหนึ่งซึ่งอาจจะหมายถึง มือที่3คนในความลับ เดือนนี้นะชาวธาตุน้ำตึงนะเสียน้ำตานะ เสียใจนะ และค่อนข้างที่จะ เหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆอ่ะ ไม่กล้าอ่านต่อเลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำน่าจะค่อนข้างตึงมากๆแล้วช็อกซีนีมา มากๆเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของฝั่งเขาบ้างนะว่าเขาจะยังไงต่อ คนคนนี้นะกิ๊บบอกเลยว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะรักทุกๆอย่างรักตัวเองนะ แต่เขาก็เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวคนหนึ่ง น่าจะพูดแบบนี้เลยทำไมอ่านของชาวธาตุน้ำแล้วมันเศร้าอย่างนี้ก็ไม่รู้ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เนี่ยทำเพื่อครอบครัวนะคะทำเพื่อความสัมพันธ์ที่ต้องฉากหน้าไว้ บางคู่บางท่านมีลูกด้วยกันไงต้องรักษาสถานการณ์สถานภาพนะคะบางคู่บางท่านคิดว่ามีในเรื่องของระยะห่างมาเลยทำให้เราของระแหงเนาะถามว่าความโห อ่านไม่ไหวแล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีเลยสำหรับชาวธาตุน้ำในเดือนนี้อ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดแล้วผิดอีกอ่ะผิดซ้ำผิดซาก ไม่รู้จักคิดได้หรือว่าไม่รู้จักว่าต้องทำยังไงต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดีอ่ะ มันเหนื่อยเห็นปะ9ไม้เท้า10ไม้เท้าคือ มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความหวาดระแวงอะแต่ทุกคนต้องอยู่กันอะเพราะ เรื่องของครอบครัวมันมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ที่มันแบบ ถูกจริตครอบครัวด้วยกันญาติโกโหติกาคือมันมีแต่เรื่องที่คุณตัดสินใจเองไม่ได้อะมันกลับกลายเป็นว่าการที่คุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของส่วนรวมไปหมดไม่ใช่เรื่องของคุณแล้วนะคะให้ระมัดระวังนะชาวธาตุน้ำกิฟรู้สึกว่าเดือนนี้คนมีคู่หนักมากหนักจริงๆนะคะใครที่ไม่เคยเห็นใครที่ไม่เคยรู้เดือนนี้ได้รู้ได้เห็นและรู้สึกว่าจะไม่ได้ทนอะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะกิฟขอให้คุณโชคดีแล้วก็ปลอดภัยจากความรักนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ